คิวแรกคือพี่ไบเบิ้ล
ตามนี้นะครับ
คีบเป็นหรือเปล่า
ครับ
โอเค
หยอดแล้วนะครับ
โอเค หยอดแล้วดูนะไบเบิ้ล เล็งก่อนเล็งก่อน เล็งแล้วจับแล้วได้ไหม
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Bible Bella and the Gang ค่ะ เขามาเที่ยวกันที่ห้างบิ๊กซีค่ะ อากาศข้างนอกร้อนมากๆเลยค่ะ เราก็เลยต้องหาที่หลบร้อนกันค่ะ นี่นี่เด็กๆขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสองค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่สวนสนุกในฝันของเด็กๆหลายๆคนเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ตามไบเบิลเบลล่า and the Gang ไปเล่นเครื่องเล่นกัน
แว้นแว้นแว้นพี่เบลล่าเป็นสายแว้นนะคะ ขับดีหรือเปล่าขับไปไหนเนี่ย โอ้ เบลล่าขับไปท่ามกลางหุบเขาค่ะ โอ้โห ระวังไซโค้งนะ โอ้คุณตำรวจไล่ล่าผู้ร้ายมานะครับ ถึงหรือยังเจอตัวผู้ร้ายยัง
มิดเลย
ยังนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับคุณตำรวจ
เลี้ยว มิดเลย
สองร้อยร้อยล้านปีผ่านไปแล้วครับถึงตลาดแล้วยังครับ
ครับ
โอ้เครื่องใส่ในตัดไหมเนี่ย ตลาดพี่อยู่ดวงจันทร์เหรอครับทำไมไม่ถึงสักที
มิดเลยมิดเลย หยุดเลี้ยว
โอ้ มีกองเชียร์ด้วยนะเพื่อนๆ น้องเบลล่าสาวน้อยของเรา อ๋อถึงตลาดแล้วเหรอคะ ถึงตลาดหรือถึงภูเขา
ถึงภูเขา
อ๋อถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะโอเค เบลล่าหมดรอบแล้วนะคะลงมารอ อ่าเหลือสองคนนะคะคนหนึ่งก็จะไปจับผู้ร้ายคนหนึ่งก็จะไปตลาด ตอนนี้เด็กๆมาอยู่ที่ตู้คีบตุ๊กตานะคะตัวอะไรรู้หรือเปล่าเนี่ย
เชนซอแมน
มันคือตัวละครอะไรคะพี่
ในเรื่องเชนซอแมนครับ
หรอมีไม่รู้จักเลยอ่ะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเอกครับ
หรอในเรื่องอะไร
เชนซอแมน
ไอทิกเกอร์ไทเกอร์รู้จักไหมครับ เฮ้ยจริงดิเรื่องอะไรนะเซนซอแมนโอ้หมามีไม่รู้เรื่องเลยอ่ะโอเคเด็กๆอ่ะขอหยอดตู้นี้นะคะเดี๋ยวหมามีจะให้เด็กๆหยอดโอเคเขาบอกว่าเขาใช้หนึ่งเหรียญใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆต่อคิวดูนะคะว่าสามคนนี้ใครจะหยอดได้หรือเปล่าคิวแรกคือพี่ไบเบิ้ล
ตามนี้นะครับ
คีบเป็นหรือเปล่า
ครับ
โอเค
หยอดแล้วนะครับ
โอเค หยอดแล้วดูนะไบเบิ้ล เล็งก่อนเล็งก่อน เล็งแล้วจับแล้วได้ไหมโอ้ยน่าเสียดายไม่เป็นไร คนต่อไป พี่มั่นใจไหมว่าคีบได้ มั่นใจแล้วโอเค ทิกเกอร์ผู้หมวดของเรากำลังจะลองคีบนะคะ อ่ามาดูกัน อ่ะเล็งก่อนเล็งก่อนผู้หมวดจะเล็งตัวไหน โอ้ยตัวนี้ได้ไหม โอ้ยตกไปจนได้นะครับ วันต่อไปอยู่ที่สามแล้วค่ะ วันลองนะ วันเลือก เฮ้เลือกเลย โอ้ได้ไหมได้ไหมโอ้ยน่าเสียดายเป็นยังไงล่ะสามเหรียญของเราไม่ได้สักเหรียญเลยนะคะบอแบ โอเคเด็กๆเหลืออีกสี่เหรียญค่ะคนละเหรียญพอดีอ่ะแจกตังค์ เหรียญสุดท้ายเลือกกันเลยว่าอยากเล่นอะไรเหรียญเดียว
โอ้โห น้องเบลล่าเลือกเกมอะไรเนี่ย ยิงตัวตุน หรือว่าตัวอะไรคะ โอ้ ไม่ใช่ตัวตุนนะเนี่ย เหมือนเป็นหนูเลยค่ะ โอ้ย ยิงมั่วขนาดนี้นี่ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วลูกเอ้ย สู้ๆนะเบลล่า
อ่าได้อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญสุดท้ายแล้วนะหมดแล้ว ตุ่นนะผู้หมวดของเรา ร้อยตำรวจเอกของเราตีตุ๊กตานะคะ
อ่า ตอนนี้ร้อยตำรวจเอกทิกเกอร์ของเราค่ะ เลือกเกมอะไรเนี่ย ตีตัวตุ่นเหรอ อ๋อ ตีกบนั่นเองนะคะ นี่ตัวเขียวๆแบบนี้ เกมนี้ใช้ความแม่นยำมากๆเลยค่ะ ต้องตีตัวกบที่แบบผุบๆโผล่ๆขึ้นมาอย่างนี้ให้ทันด้วยนะ ถึงจะได้คะแนนนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนเคยไปสวนสนุกตามห้าง แล้วเล่นเกมแบบร้อยตำรวจเอกทิกเกอร์บ้างไหนลองมาเม้นมาเล่าให้กันฟังหน่อยนะ นี่ โอ้โห พี่ทิกเกอร์นี่ก็เก่งเหมือนกันนะคะ ได้คะแนนเยอะเลย อ่ะ นี่น้องเบลล่าบิดเก่งเหลือเกินค่ะ เผลอแป๊บเดียวมาแว้นมอไซค์อีกแล้ว นี่ ดูท่าเขาก่อนค่ะ นี่เหมือนชำนาญมากเลยนะ เบลล่าสู้เขาลูกไปให้ถึงเส้นชัยเลยนะ สู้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 
เหรียญสุดท้ายของไบเบิลและไทเกอร์นะคะเลือกรถแข่ง อันนี้พี่พี่จะไปตลาดอีกป่ะครับหรือว่าเปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่ไปวิกซี
ไปบิ๊กซีอันนี้ก็บิ๊กซีนะครับ
รถไฟไปเซเว่น
กลับบ้าน กลับบ้านกรุงเทพ ใช่ไหมกลับบ้านที่กรุงเทพใช่ไหมโอเค ไป ไบเบิลกดตรงไหนบอกไทเกอร์หน่อย
เลือกรถ ไม่ต้อง
ได้ยัง หยอดไปแล้วได้เล่นยัง
ได้แล้วครับไม่จะเล่นแล้ว
พี่ไบเบิ้ลพี่ไบเบิ้ลขับรถไปไหนครับค่ะ
ขับรถไปเอาเงินห้าสิบล้านบาทครับ
โอ้โห ไปเลยครับ go go เลยครับ
แล้วนี่อยากคิดไม่ก่อนลงอ่ะ เออ
ไบเบิ้ลได้ยัง
ครับ
โอ้โห พี่เบิ้ลขับรถแต่เงินห้าสิบล้านนะคะ หมูไปยัง โอเค ตอนนี้เด็กๆเล่นเกมรถแข่งกันนะคะหนึ่งเหรียญสุดท้ายของพวกเขา เล่นกันอย่างเมามันมาก โอ้โห แข่งยังไม่เสร็จเหรอครับยังไม่ถึงบ้านเหรอครับ โอเค
ครับ
เด็กๆสนุกกันไหม
พูดไปเลย
พี่เบิ้ลสนุกกันไหมครับ
ถูกมากเลยครับ
โอเค เดี๋ยวต้องให้เด็กๆนะคะเล่นเกมกันไปก่อนแล้วฝากฝากอะไรคะ
ฝากกดไลค์และกระทืบไลค์ให้ครบหนึ่งหมื่นไลค์ไปเล
โอเคสำหรับคลิปนี้ไบเบิ้ลเบลล่าต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย